แต่มีกลิ่นอยู่ มีกลิ่นอยู่ครับ ตอนนั้นมี ป๋าพี่หลุยเจอเจ้าของที่
ตอนแรกไง
อ๋อเจอมันก็เห็นอยู่นะพอดีปลายอ้อยมันแหย่ไปตรงนั้นแล้วก็วิ่งลงมาดูตรงนั้น
อ๋อตอนที่พี่ไปเห็นตอนแรกมันสภาพแบบนี้เลยเหรอ
สภาพแบบนี้เลยครับ
แล้วมีกลิ่นไหมตอนแรก
ไม่มีกลิ่นครับมีแต่ของเน่าวางเนี่ย
อ๋อ ก่อนหน้านั้นพี่พี่สงสัยใครบ้างไหม
ไม่เคยสงสัยใครเพราะมันไม่มีกลิ่นอะไร
อ๋อ
ผมก็เข้ามาเดินตามปกติตอนที่ปลูกใหม่ๆนะ
ครับ
แล้วก็มาตัดตรงนี้แล้วก็เข้าทางนู้นอย่างเงี้ยครับผม
พี่พี่มากี่คนตอนตอนที่เจอ
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวเจอสภาพแบบไหนฮะ
สภาพอย่างเงี้ย
เออเหลือแต่กะโหลก
เหลือแต่กะโหลกครับผ้าคลุมน่าจะใช่นะผมนี่ผม
พี่พี่ไม่ได้เข้ามามานานยัง
ก็ เดือนหนึ่งได้นะที่ยังไม่เข้ามาแต่คือเข้ามาดูเฉยๆเพราะว่า มีดผมยังอยู่ในเนี้ย
แต่ก็ไม่ได้เข้าเส้นทางนี้
อ่าฮะแต่คือเข้าทางนู้นเดินเข้าทางนู้นกับเข้าข้างหลังขี่รถ
คือเราไม่ได้มาตรงนี้เดือนนึงแล้ว
อ่าแต่ก็เข้าทางนี้เอาขี้อ้อยมาทิ้ง แล้วทีนี้พอดีอ้อยผมไปคั้นอ่ะมันหมดแล้วก็เลยมาตัด
ตอนแรกที่มาเห็นนี่ตกใจไหมพี่
อ๋อยังไม่ตกใจพอดี ใกล้จะกลับแล้วค่อยดู
กี่โมงฮะตอนประมาณสักกี่โมง
สี่โมงห้าโมงได้มั้งผมไม่มีนาฬิกา
แล้วแถวนี้มีใครมีใครแจ้งคนหายอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่รู้เลยครับไม่ทราบ
โอเคครับ
เออ แล้วอ้อยตรงนี้มันยังตัดไม่ได้พอฟันได้เนี่ยอันนี้มันจะคุมไงมันจะบังมันจะโน้มมันนู้นแล้วผมก็ฟันออก เข้าไปเลย เข้าไปเลย ก็อยู่น้ำมันน้ำธรรมชาติ
ไม่มีคลอง
ไม่มีคลอง
หกสี่ เจ็ดศูนย์หกศูนย์สองสี่ศูนย์
อยู่แถวนี้นะ
ข้างในนี่ฮะ
แล้วได้กลิ่นอะไรบ้างไหม
ได้กลิ่นเหม็นอย่างเดียวครับ
มานานยังฮะ
ก็ประมาณทักตุลานี่แหละ ประมาณนี้แหละ
เดือนเดือนกว่าเลย
ประมาณนี้แหละเดือนกว่าถึงสองเดือน
ครับ
แต่ธันวาก็สองสามเดือนแล้วเนาะ
เออก็ประมาณนี้ประมาณนี้โอ้แล้วฝนตกนะฝนตกแล้วหยุด
ไม่ได้กลิ่นดี
หยุด พอฝนหยุดแล้วขี่รถผ่านโอ้โหกลิ่นแรงมาก
แต่ก็ไม่รู้ว่า
เออแต่ตอนนึกว่าจะเป็นหมาใครเขาหมาตายแล้วมาโยนแค่นี้เราคิดได้ไงแค่นั้นไง
ใช่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นกันแน่เนาะ
เราก็
มีไฟก็จริงแต่ว่าไฟมันไม่มีอะไรเลยกล้อง
นี่เนี่ยมีเนี่ยอันนี้ใช่
อันนี้กระดูก
ส่วนไหนไม่รู้
ของพื้นที่ครับ ไปแล้วต้องโยนยาวเลยเราอ่ะ เยียบ เอาไปตรงนี้ก็เดี๋ยวไปทำการเก็บ ไปตรงนี้ก่อน เอายาพอที่จะใส่
เออไปไว้บนรถกันไหมไม่ทิ้งไม่นี่นะเอาไปไว้บนรถไปบนรถ
เปิดเปิดหัวให้หน่อยได้ไหมครับ